สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้นะครับผมกับน้องๆจะชวนคุณผู้ชมนะครับมากินของหวานด้วยกัน วันนี้เรามีนี่ครับผม
มะยงชิด
มะยงชิดลอยแก้ว
ใช่แล้วนะครับผมเป็นมะยงชิดลอยแก้วนะครับ
อืม
น่ากิน
แล้ววันนี้เราก็เชื่อมมาแบบหอมๆต้มน้ำใบเตยนะครับผมใส่น้ำตาลเข้าไป
ปูน้ำมันใจหอม
มีความหอมมะยงชิดของเราลูกใหญ่นะครับผมเนื้อเยอะ
ชอบ
มีความเปรี้ยวแล้วก็ออกเปรี้ยวแล้วก็มีความหวานนะครับผม
หวาน <laughs>
เพิ่มน้ำตาลเชื่อมเข้าไปอีกนิดนึงได้ความหอมของใบเตย
อืม อืมเลือ
กินกับน้ำแข็งเย็นๆชื่นใจ
อื ม
อากาศมัน
นะครับคุณผู้ชม
นี่คือแบบ
ร้อน
สุดยอดแห่ง reaction สุดยอดแห่งการแสดง
โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามากินด้วยกันครับผมลุยเลยครับผมมา
มา อืม
ก่อนอื่นเราต้องตักมะปรางใส่ถ้วยของเรา ถ้วยใครถ้วยมันนะครับผม
น่า น่ากินมากเลยอ่ะ
อ่า
น้ำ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 
น้ำหอมมากใบเตย อือหือสดเลยใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็ตักน้ำแข็งใส่ลงไปให้มันชื่นใจเย็นชื่นใจครับคุณผู้ชม
โอ้ยพี่เกม
นี่
มันนุ่ม เฮ้ยตีน้ำแข็งไม่แหลกพี่เกม
น้ำแข็งมาแรกวะ ทุบน้ำแข็งไม่ละเอียดนะครับผม น้ำแข็งเกล็ดก็ไม่ได้ซื้อมานะครับคุณผู้ชม นี่ ใส่น้ำตาลไปเยอะน้ำเชื่อม
ชื่นใจ
ชื่นใจครับผมใช้มือก็ได้นะมือเราก็ได้เนี่ยเนี่ย
นี่นี่อย่างงี้ก็ได้เนี่ย
เออมือก็ได้
น้ำแข็งก้อนใหญ่ด้วย
น้ำแข็งก้อนใหญ่ใส่ลงไป
เย็นเย็นเร็วดิ
อยู่ได้นานด้วย
วันนี้มากินของหวานด้วยกันครับคุณผู้ชมวันนี้เป็นช่วงนี้เป็นมะปรางนะครับผมหรือว่ามะยงชิดอ่าออก
นี่ ใช่
ผลผลิตเยอะนะครับผมเราก็แปรรูปนะครับมาทำของ
เยอะมาก
หวานให้ชื่นใจ
อืม เฮ้ย
กินกับน้ำพริกน้ำปลาหวานก็ทานไปแล้วนะครับผมวันนี้เรานี่
เชื่อม
อืมชื่นใจมาก
อือหืออือหือ
อืม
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 คอแบบสายหวานอะชอบของหวานอะผมว่าอันนี้ถูกใจ อร่อยมาก อืม
มาครับคุณผู้ชมลืมชวนครับผม
อืม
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 กินข้างบนคุณผู้ชมไม่เห็นอืม
อืม
ผมว่านะ ยังไงก็หมด
อืม
หมดแน่ หมดแน่
อืมอร่อยอ่ะ
เห็นใจคนทำบ้างคนทำต้องสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
อร่อยอ่ะ
รวมถึงไปเก็บด้วยนะคุณผู้ชมไปเก็บก็ครึ่งชั่วโมง
อืม คนเก็บคนเก็บ
อันนี้พี่เก็บมาใหม่
รอ
อันนี้พี่ไปขึ้นมาใหม่ตอนเมื่อเช้านี่เอง
อืม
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 น้ำแบบเย็นชื่นใจมาก
แล้วไปขายขายดีไหมพี่เกม
ก็ขายได้อยู่นะขายถูกถูก ขายถูกครับคุณผู้ชม
มื้อนี้เป็นมื้อที่เราลงทุนแค่ห้าบาทใช่ไหมพี่เกมเอ้ยไม่ใช่น้ำเชื่อมอีก
น้ำเชื่อมน้ำตาล ลงทุนด้วยแรงนะครับผมลงทุนทุกอย่างแหละ
อื้อหือ แบบ เนื้อมะปรางแบบออกอมเปรี้ยวหวานแบบโอ้โหกินกับน้ำเชื่อมแบบ
ใช่
ได้น้ำแข็งเข้าไปเนี่ยสดชื่นเลย
พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยจริง
มันเข้ากับบรรยากาศร้อนๆแบบนี้ครับคุณผู้ชม หน้าร้อนๆแบบนี้เนาะเรากินของเย็นมันชื่นใจ
อร่อย
ชื่นใจมากนี่น้ำแข็งลงไปครับ
อืม
ใส่น้ำเชื่อมลงไปนี่ ซดเลยนั่นแหละถูกต้องวิธีที่ถูกต้องซดแบบนั้น
อืม
ๆขึ้นหัว
<laughs> นนท์บอกอยากกินทั้งหมดอ่ะคุณผู้ชมจะหมดไหมเนี่ย ไม่หมดหรอกไม่ไหวหรอก
หอมมากหอมไปเตย
พี่เกมอย่าท้าผมนะ อย่าท้า
ให้ยายกินบ้างเก็บให้ยายกินบ้าง เดี๋ยวกินหมดทีเดียว
วิถ้วยนี้จะหมดแล้วอ่ะ
กินคำละลูกอะ ลูกละคำอะ
อืม
หมด <laughs> ลูกใหญ่มากเลยอะแล้วเนื้อแบบ เยอะๆ นี่
มะปรางต้นนี้มันไม่เปรี้ยวด้วยครับทุกคน
มันหวาน
มันมันอมเปรี้ยวแล้วอมหวานแล้วส่วนมากมันจะหวานแล้วเนื้อมันเยอะ
อมเปรี้ยวอมหวาน
มาทำแบบนี้มันเลยอร่อย
อืมใบเตย
อืม
ไม่มีใครกัดน้ำแข็งเหรอ
ไม่เอาเย็นฟัน
อยากจะเอาหลอดมาดูดอะมีหลอดไหมพี่เกม
มี ก้านนะเนี่ย
ข้าวมาเตย
ก้านมาก้านมะละกอ
ยางเต็มปาก เนื้อเนี้ย ดูเนื้อมันอะโอ้โห มะม่วงอะเหมือนมะม่วงเลย
ดูลูกดิ
ใหญ่มาก
เต็มช้อนเลยลูกหนึ่งอ่ะ
โอ้ย
ถ้าเราก็กินทั้งลูก
ยอด
ไม่นึกตอนตอนทำเลยตอนทำนี่นานมาก ตอนกินนี่แป๊บเดียวเข้าปากกลืน
ชื่นใจ
<laughs>
อืมนนท์พี่ว่าไม่หมดหรอกอ๋อ
อ่ะผมหมดว่ะ
อิ่มแล้ว
ยังไงก็หมด พี่เกมกินหมดไหม
ไม่หมดหรอก
<laughs>
ใครไหวเอาก่อนเลยมา
ใครไปเอาจัดการเลยกินอิ่มเลย
อืม
เอาเลยเอาเลยตามสบายเอาอิ่ม
อืม
เอาเลยเอาเลยไม่เกรงใจ
มะปรางมีเยอะทำได้ทำอะไรก็ทำได้
นี่บ้านเอาเลย
ไม่เต็มถ้วยเหรอ
ถ้าไม่เกรงใจคนทำก็เอาเลย
เออไม่เก่งใจคนทำเอาเลย คนทำแค่ประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเอากินแป๊บเดียวสิบนาทีเอาให้หมดเลยไป
อืมแป๊บเดียวแป๊บเดียว
<laughs>
อืม
ชอบน้ำ เอาจริงหอมมาก
ดีนะผมไม่ซื้อเป๊ปซี่มากินนะวันนี้ ถ้าซื้อมาเรียบร้อยนี่ไม่ได้กินเลยน้ำอ่ะ
ผมสั่งมาแต่น้ำแข็งไง สั่งน้ำแข็งมาเพื่อมากินกับนี่แหละ
ที่แรกผมว่าจะซื้อมาแล้ว
เมื่อวานนี้เราไปแวะเอาใบเตย นี่แหละ
หมาเขาเห่าอยู่นะ
อ่า
บ้าจอ พี่เกมไปขโมยขโมยใบเตยบ้าน
เหมือนไปขโมยอ่ะไปจอดปุ๊บแล้วก็เดินเข้าไปเลยไม่มีใครอยู่
<laughs> บ้านป้ามา
นี่ น้ำก็หอม แค่น้ำอย่างเดียวก็อร่อยอ่ะ
อื้อหือ
น้ำใบเตยทุกคน เนี่ย
ผมกินมดเข้าไปแล้วหนึ่งตัว
ต้องเย็นจัดๆมันจะอร่อย เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบ แถมแข็งไปเยอะ
น้ำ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 
อือหือ
ปกติผมก็ต้มน้ำใบเตยกินอยู่แล้วทุกคน ต้มน้ำใบเตยแล้วก็ใส่ถุงเล็กๆ มัด มัดไว้อย่างเงี้ย ให้มันแข็งแช่ช่องฟิตไว้ แล้วเวลาเราร้อนๆเราก็กัดดูด
อ๋อเหมือนหวานเย็นอ่ะ
อืม ใช่ใช่หวานเย็น
ผมก็ชอบกินน้ำหวานเย็นอ่ะเอานมนมทำใส่ถุงแล้วก็ใส่ฟรีซนะ
ใช่นม นมเย็น
แต่
อ่า หวานเย็น โอวัลติน อะไรอย่างเงี้ย
แต่ส่วนมากผมก็ไม่ได้กินหรอกผมเอาเพราะผมเอาใส่ได้แป๊บเดียวน้องมาหยิบไปกินแล้วหมดละ
ต้องทำกับนมโรงเรียน
อืม
อร่อย นมโรงเรียนมันมัน
ทำได้วันเดียวหมดอ่ะ ผมอ่ะ
ใช่
กินทุกชั่วโมง
แล้วมันไม่สูงอ่ะ เอาไปเกม
ฮะ
แล้วถ้ากินนมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็โอวัลตินอ๋อไปเลยนึกว่าเป็นนมด้วย
เขากินใบเตย
อืม กินนะนี่ ใบเตย กินนมเย็น
อ๋อนมก็ต้องสูงเนี่ย
เฮลบอยอ่ะ เฮลบอยอ่ะ
เอลบอย
อืม
โอเค
นมจืดไม่กิน
โอ้โหก็ว่า
ความอ้วนไง เจริญเติบโตด้วยการอ้วนไง บางคนบางคนอาจจะเจริญเติบโตด้วยความอ้วนไขมันอ่ะ
ฮ่า แบงค์มาหาผมอีกแล้ว
อืม
อืม ลืมถามเวลาเขาขายเนี่ยเขาขายกี่บาทเนี่ยเนี่ยไอเนี่ย
ถามสองรอบละ
ไม่รู้
ยังยังไม่ถาม
ไม่เคยซื้อกินอ่ะ คุณผู้ชม
อ๋อ
ลูกละห้าบาทไหมครับ ที่เขาใส่เป็น
ห้าบาท
แก้วอย่างเงี้ย ห้าบาทไหม
ลูกละห้าบาทเลยเหรอ
ทำเป็น
ใช่
พุดดิ้งอะไรเงี้ย
โอ้โห
ใช่ไหม
เพราะว่ามันมีหลายอย่างใส่ไง
เนาะ
อืม
ไม่รู้อะครับผม ไม่รู้เขาขายกันยังไง
อืม แต่ที่ตลาดเขาขายนั่นเขาใส่นมด้วยนะ
อืม
ใส่นมโรยหน้าแล้วก็ไอ้นมข้นหวานอะ
อืม
ถ้าเป็นเกมมาขายพี่เกมรวยอ่ะ อร่อย
ด้วยอย่างลงทุนค่ามะปรางเห็นด้วย
<laughs> ปีนเอาไง
ค่านั่งแงะนั่งแกะแอมด้วย
อืมใช้เวลาหน่อย ถ้าลูกละห้าบาทผมว่าคุ้มเลยนะ ห้าบาทเนี่ย
อืม
เย็นมือ
ผมว่าถ้าพี่ขายพี่ขายถูกสองบาทแค่นั้นลูกนึง
นี่ใจบุญเลยอะ
สองบาทนะเดี๋ยวนะสองบาทนี้บวกค่าน้ำเชื่อม
ใช่ใจบุญไง
ค่าน้ำตาล <laughs> รวมๆแล้วก็ประมาณลูกละสิบบาทอะ
ถ้าถ้าถูกหวย สัก สิบสองล้านนะคุณผู้ชมทำแจกเลยเนี่ย
อืมฝันอยู่ก็เปล่า
ฝันไงฝันไว้ฝันฝันต้องไปให้ถึง
<laughs>
อืมอิ่ม
อ่าอิ่มพอดีเลย
ดึงดึงเปล่า
น้ำเชื่อมใครบอกอยากกินให้หมดนี่
นน
ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่ากินนะพี่ไม่ได้บอกว่ากินอันนี้ข้างบนอ่ะ มะยงอ่ะ
เอากินให้หมดนั่นน่ะในถ้วยอ่ะตักไปแล้วก็ซดเลยชื่นใจดี มาครับคุณผู้ชม
อืม
นี่แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับผม ซดน้ำใบเตยหอมๆนะครับ
อื
อือหือ
ม อื้อหือลองฟัง
ความหวานให้เราชื่นใจแล้วก็ใจแบบใจเย็น
เมื่อกี้ในใจร้อนมากเลยหิว
อือฮึ เหมือนน้ำมะพร้าวอ่ะ
หวานหวานอะ
นะ มัน
อร่อยกว่าอร่อยกว่า
หอมเหมือนน้ำมะพร้าวอ่ะ
มันหอมกว่ามะพร้าวอันเนี้ยมันอร่อยกว่า
อืม
เอาน้ำสดเลย
ทานมุนปุน
หมดแล้ว
เทเลยเทเลย
เทเลย
จับถ้วยเทเลย
แต่อย่างนั้นไม่ได้กินสักที
นั่นแหละ อืม
อืม แม้กระทั่งน้ำก็ไม่เหลือให้กูพี่เกมบอก
เหลือให้ผมสัก อ่าโอเคแค่นี้ก็โอเคแล้ว
เอาก็บ้านเอาก็บ้าน
เอากลับไปกินตอนกลางคืนนะคุณผู้ชมตอนกลางคืนมันหิวแล้วผมนอนดึกด้วยไงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนั่นน่ะ แล้วมันหิว
นั่นแหละเรากินพวกนี้ไปตอนดึกมันจะอ้วนตุ๊บทีเนี้ย
อืมแต่มาเถอะ
สู้ สู้นนท์ก็ไม่ได้
อืม
พี่เกมตีหนึ่งตีสอง
ใช่
นนท์ก็ตีสามตีสี่
เอ้า
ใช่
ผมก็กินแต่ผมไม่อ้วน
เอาเร็วรีบกิน เราจะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนละ
อืม หมดแล้ว
สุดยอด เดี๋ยวต่อไปเราจะกินของหวานบ่อยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมีอะไรนะ
โอ้ยพี่เกมของหวานเป็นช่วงเป็นช่วงก็ได้เดี๋ยวผมจะอ้วน
ไว้เดี๋ยว
ลอดช่องลอดช่องสิงคโปร์
ลอดช่องลอดช่องวัดเจดนี่
ใช่
ไม่ต้องไปถึงครับสิงคโปร์หรอก
อ๋อ
ลอดช่องเราภาษา
ลอดช่องวัดเจด
แล้วก็ไอ้ไอ้ตัวหนอนน่ะไอ้ตัวหนอนน่ะเขาเรียกว่าอะไร
อ่าเฉาก๊วย เฉาก๊วย
นมสด
อ่านมสดนะครับผมนมบูดอะไรไม่คงไม่เอา
ไม่ไม่นมบูดไม่เอา หาขวางนมบูด
โอเคคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบเจอกับผมและน้องในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
เฮ้ยเจ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ